สาวฮ่องกงคนนี้เธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยกับแฟนหนุ่มของเธอ เพราะว่าพวกเขานั้นอยากจะมาสัมผัสกับวัฒนธรรม วิถีชีวิตและอาหารของเมืองไทย และที่พวกเขาเลือกเดินทางมาเที่ยวที่นี่ ก็เป็นเพราะเมืองไทยนั้นขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยมากๆ และผู้คนก็เป็นมิตร โดยในคลิปวิดีโอนี้ พวกเขาจะพูดถึงประเทศไทย และคนไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานะครับ เธอกับแฟนหนุ่มของเธอ พวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงเมืองไทยแล้ว และตอนนี้พวกเขาก็ได้พักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพ โดยเธอน่ะบอกว่าตัวของเธอมีแผนที่จะมาเที่ยวในประเทศไทยประมาณ 6 วัน หลังจากนั้นนะครับ เธอก็ได้ออกมาจากโรงแรม และได้เรียกรถให้มารับ เพื่อให้ไปส่งเธอที่โรงแรมอีกแห่งหนึ่ง และในระหว่างทาง เธอก็ได้บอกอีกนะครับว่าทำไมตัวของเธอถึงอยากจะมาเที่ยวที่ประเทศไทย ตัวของเธอได้บอกว่าที่ฉันตั้งใจมาเที่ยวที่นี่ เป็นเพราะว่าฉันต้องการที่จะมาทานอาหาร และมาสัมผัสวิถีชีวิตของคนไทย และฉันก็เคยมาที่นี่หลายครั้งแล้ว ซึ่งฉันก็ชอบเมืองไทยมากๆ ฉันก็เลยอยากจะมาเที่ยวที่นี่อีกสักครั้ง และในวันนี้ฉันก็ได้พาครอบครัวและญาติๆมาเที่ยวที่เมืองไทยด้วย และฉันก็มีแผนการท่องเที่ยวเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการไปทานอาหารช้อปปิ้ง หรือว่าไปร้านนวด และก็ไปเที่ยวตามตลาดต่างๆ มันน่าตื่นเต้นจริงๆ ในเวลาต่อมา เธอกับแฟนของเธอก็ได้เดินทางมาถึงซอยเล็กๆ แห่งหนึ่ง ซึ่งในซอยนี้มีโรงแรมที่เธอได้จองเอาไว้อยู่ จากนั้นนะครับ พวกเขาจึงได้เดินกันไปเรื่อยๆ จนมาถึงที่หน้าโรงแรม หลังจากที่เข้าไปเช็คอินแล้ว พวกเขาก็ได้เข้าไปดูห้องพัก พวกเขาบอกว่าทุกๆห้องตกแต่งได้สวยมาก จากนั้นเธอจึงได้ออกมาจากโรงแรม และได้เดินทางมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อเข้ามาภายในร้าน เธอจึงได้สั่งอาหารมากิน พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ หลังจากที่เธอกินเสร็จ เธอก็ได้ไปที่ร้านต่อไป เพื่อมาทานอาหารกับครอบครัวของเธอ เมื่อเธอเข้ามาภายในร้าน เธอก็ได้สั่งอาหารมากิน พออาหารมาเสิร์ฟและเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ อาหารแต่ละอย่างของร้านนี้รสชาติสุดยอดไปเลย พอกินเสร็จแล้วนะครับ เธอก็ได้ออกมาจากร้าน จากนั้นเธอก็บอกว่าอาหารไทยอร่อยมาก และรสชาติอาหารไทยมันก็ประมาณนี้เลย และตอนนี้ฉันก็อิ่มแล้ว ฉันเลยอยากจะทานของหวานสักหน่อย ต่อมานะครับ เธอก็ได้เดินทางมาที่ร้านขายข้าวเหนียวมะม่วง หลังจากที่เธอซื้อมาแล้ว เธอก็ได้เดินทางกลับมาที่โรงแรม พอเธอเข้ามาในห้องพัก เธอก็ได้มาทานข้าวเหนียวมะม่วง เธอบอกว่ามันอร่อยจริงๆ นานแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่ได้กินอะไรแบบนี้ ในวันต่อมา เธอก็ได้ออกมาจากโรงแรม และเธอก็ได้เรียกรถให้มารับ เพื่อให้ไปส่งเธอกับครอบครัวที่ตลาดรถไฟ และในระหว่างทางเธอก็บอกว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆ เพราะที่ตลาดแห่งนี้จะมีรถไฟแล่นผ่านมาที่ตลาดด้วย ในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่ตลาดรถไฟสถานีแม่กลองแล้ว เธอจึงได้พาครอบครัวของเธอไปเดินเล่นและเที่ยวชมภายในตลาดแห่งนี้ ต่อมาเธอก็ได้บอกว่ามันน่าเสียดายมากๆ ที่เรามาช้าไปก็เลยไม่ได้เห็นรถไฟเลย จากนั้นนะครับ เธอกับแฟนหนุ่มของเธอก็ได้พากันมานั่งดื่มน้ำมะพร้าวกับกาแฟ หลังจากนั้นจึงพากันไปเดินเล่นในตลาด พอเดินกันมาได้สักพัก เธอก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนว่ารถไฟกำลังจะมา พอรถไฟแล่นผ่านมาแล้ว เธอก็ดีใจมากๆ ที่ในที่สุดเธอก็ได้เห็นรถไฟสักที พอเธอเที่ยวชมเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเธอจึงเดินทางมาที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง เพื่อมาล่องเรือไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก และในระหว่างทาง เธอก็ได้แวะซื้อไอศครีมมากิน ต่อมาหลังจากที่เธอมาถึงแล้ว เธอก็บอกว่าที่นี่มันสุดยอดมากๆ เพราะว่าที่นี่มีนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ ในระหว่างที่ล่องเรืออยู่นั้น เธอกับครอบครัวของเธอก็ได้พากันแวะซื้อของกินมาจากเรือลำต่างๆ ต่อมาหลังจากที่เธอเที่ยวชมเสร็จแล้วนะครับ เธอก็ได้บอกว่าตอนนี้ฉันหิวแล้ว เลยอยากจะไปทานอาหารเที่ยงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง จากนั้นนะครับ เธอจึงได้เดินทางมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง เมื่อเข้ามาภายในร้าน เธอก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวมากิน พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ รสชาติดีจริงๆ สู้กับบะหมี่ที่ฮ่องกงได้เลย เมื่อกินเสร็จแล้ว เธอก็ได้พาแฟนหนุ่มกับครอบครัวของเธอ เดินทางมาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เพื่อมาทานของหวาน เมื่อเข้ามาภายในร้าน เธอก็ได้สั่งเครื่องดื่มและของหวานมากิน ในเวลาต่อมา หลังจากที่เธอกินเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางมาที่วัดปากน้ำ เมื่อเธอมาถึง เธอก็ได้เข้าไปดูรอบๆภายในวัด จากนั้นเธอจึงเข้าไปดูภายในเจดีย์เธอบอกว่าภายในเจดีย์ของวัดแห่งนี้มีเจดีย์แก้วด้วย ซึ่งมันดูอลังการและมีเอกลักษณ์มากๆ เมื่อเที่ยวชมเสร็จแล้วนะครับ เธอจึงได้นั่งรถตู้ออกมาจากวัด และได้เดินทางมาที่เอเชียทริกส์เมื่อเข้ามาภายในแล้ว เธอก็ได้แวะเข้ามาที่ร้านขายเครื่องสำอาง จากนั้นจึงมากินหมูสะเต๊ะ ก่อนที่เธอจะเข้าไปที่บิ๊กซีเพื่อมาซื้อของนิดหน่อย หลังจากนั้นเธอจึงเดินทางมากราบไหว้ศาลท้าวมหาพรหมก่อนที่เธอจะเดินทางกลับไปที่โรงแรม ในวันต่อมา เธอก็ได้มาอยู่ที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เมื่อเธอเข้ามานั่งภายในร้าน เธอก็ได้มาสั่งกาแฟและครัวซองมากิน พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่าครัวซองอร่อยมาก ในเวลาต่อมา เธอได้บอกว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว ซึ่งฉันกับครอบครัวกำลังจะเดินทางไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อไปทานอาหารเที่ยง พอเธอมาถึงแล้วนะครับ เธอก็ได้ไปสั่งอาหารมากิน โดยที่เธอได้สั่งกุ้งผัดบรอกโคลี คอหมูย่าง ผัดผักบุ้งไฟแดง และอื่นๆ พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่าอาหารที่นี่อร่อยจริงๆ เมื่อเธอกินเสร็จแล้วนะครับ เธอก็ได้มาที่ชายหาดแห่งหนึ่งเพื่อมาเล่นน้ำและนอนอาบแดด ต่อมาพอตกเย็นแล้ว เธอก็ได้มาทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ก่อนที่เธอจะเดินทางกลับ ในวันต่อมา เธอก็ได้มาอยู่ที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เพื่อมาทานอาหารเช้า เมื่อเธอมานั่งภายในร้าน เธอก็ได้สั่งกาแฟและก็แซนด์วิชไข่ดาวมากิน พอเธอกินเสร็จแล้วนะครับ เธอก็ได้มานั่งรถตู้ จากนั้นเธอก็บอกว่า ตอนนี้ฉันกำลังจะเดินทางไปที่ธนบุรี เพื่อไปทานอาหารทะเลที่นั่น วันนี้ฉันเลยตั้งใจว่าทั้งวันของวันนี้ฉันจะกินแต่อาหาร ในเวลาต่อมา เมื่อเธอมาถึงที่ธนบุรีแล้ว เธอก็ได้เดินทางเข้ามาที่ตลาดแห่งหนึ่ง เมื่อเธอเข้ามาภายในตลาด เธอก็ได้ไปที่ร้านขายของทะเล เพื่อไปเลือกซื้อกุ้งและปลาหมึก ไปให้ทางร้านทำอาหารให้กิน เมื่ออาหารทำเสร็จแล้ว เธอจึงได้ลองกินดู เธอบอกว่ามันอร่อยจริงๆ อาหารทะเลเนี่ยมันต้องกินสดๆแบบนี้แหละ พอเธอกินเสร็จแล้ว เธอก็ได้มานั่งรถตู้เดินทางออกมาจากตลาด และในระหว่างทาง เธอก็ได้บอกว่าอาหารที่ตลาดอร่อยมาก แต่ที่นั่นไม่มีเครื่องปรับอากาศ ก็เลยร้อนสุดๆ และหลังจากนี้ฉันก็ตั้งใจว่าจะเดินทางไปที่วัดอรุณ และไปเช่าชุดไทยมาใส่ ในเวลาต่อมา ตัวของเธอก็ได้เดินทางกลับมาถึงที่กรุงเทพแล้ว และได้พากันเดินทางมาที่วัดอรุณ เมื่อมาถึง เธอจึงได้เข้าไปที่ร้านเช่าชุดไทย ก่อนที่จะเข้าไปภายในวัด เมื่อเธอเข้ามาภายในวัด เธอก็ได้เข้าไปเที่ยวชม และได้ไปถ่ายรูป ต่อมา เมื่อเธอเที่ยวชมภายในวัดเสร็จแล้ว เธอจึงได้นั่งรถตู้เดินทางมาที่ร้านสมศักดิ์ปูอบ พอเธอได้ดูเมนูของร้าน เธอก็ได้สั่งอาหารมากิน ต่อมาเมื่ออาหารมาเสิร์ฟแล้ว เธอจึงได้ลองกินดู เธอบอกว่ามันอร่อยมากจริงๆ หลังจากนั้นนะครับ เธอก็ได้มาซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ก่อนที่เธอจะเดินทางมาที่เขตปทุมวัน เพื่อมาทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อเธอเข้ามานั่งภายในร้าน เธอก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวมากิน พอเธอได้กินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ แต่ว่าเลือดหมูที่ใส่มาในก๋วยเตี๋ยว มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เลย เมื่อเธอกินเสร็จ เธอจึงได้เดินทางกลับมาที่โรงแรม ในวันต่อมา เธอก็ได้ตื่นมาตั้งแต่เช้า และเธอได้บอกว่า วันนี้ฉันจะต้องเดินทางไปงานแต่งของญาติ เพราะว่าพวกเขาเลือกที่จะมาแต่งงานที่ประเทศไทย ในเวลาต่อมา เมื่อเธอมาถึงที่งานแต่งแล้ว เธอก็ได้มาร่วมยินดีให้กับญาติของเธอ เมื่องานแต่งจบเรียบร้อย เธอจึงได้ออกมาข้างนอก จากนั้นนะครับ เธอก็ได้บอกว่าตอนนี้ฉันอยากจะไปช้อปปิ้งสักหน่อย จากนั้นค่อยไปเที่ยวต่อ เมื่อเธอมาถึงห้างสรรพสินค้า เธอก็ได้เข้าไปเลือกซื้อเสื้อผ้าและของอื่นๆ หลังจากนั้นเธอจึงได้เข้ามาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เพื่อมาหาอะไรทาน ก่อนที่เธอจะไปนั่งเรือเดินทางมาที่ไอคอนสยาม เมื่อเธอมาถึงแล้ว เธอจึงได้เข้ามาที่ร้านอาหารกับข้าวกับปลา เมื่อเธอเข้ามาภายในร้าน เธอจึงได้สั่งอาหารมากิน พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็ได้บอกว่ามันอร่อยสุดๆไปเลย สมแล้วที่เป็นร้านชื่อดัง พอเธอกินเสร็จ เธอก็ได้ไปหาโรตีมากินต่อ หลังจากที่เธอกินเสร็จแล้วนะครับ เธอก็ได้เดินทางมาที่ผับแห่งหนึ่งเพื่อมาดื่มฉลองให้กับญาติของเธอ ในวันต่อมานี่ก็เป็นวันสุดท้ายของเธอแล้วที่เธอจะได้อยู่ในประเทศไทย เธอบอกว่ามันน่าเสียดายมากๆ ที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะต้องเดินทางกลับ ฉันเลยตั้งใจว่าอยากจะไปช้อปปิ้งและทานอาหารไทยอีกสักหน่อย หลังจากนั้นนะครับ เธอจึงได้เดินทางมาที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเพื่อมาเลือกซื้อเสื้อผ้าและกระเป๋า หลังจากที่เธอซื้อของเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อมาทานก๋วยเตี๋ยวกับข้าวซอย พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมาก และข้าวซอยก็รสชาติใช้ได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เธอก็ได้เดินทางไปที่สนามบิน เพื่อเดินทางกลับไปที่ประเทศของเธอ และในท้ายคลิป เธอก็ได้บอกว่าวันนี้ฉันสนุกมาก แต่ก็น่าเสียดายที่อยู่ได้แค่อาทิตย์เดียว และแน่นอนว่าฉันจะต้องเดินทางกลับมาที่เมืองไทยอีกแน่ๆ และเรื่องราวของเธอในวันนี้ก็ได้จบลงกันไปแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้กับช่องอย่าดูนานกันด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ